ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับรายการ DDK Gaming นะครับ
I was walking with the ghost.
ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะครับผมอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Anime Battle Arena นะครับผมเนาะวันนี้เราก็จะมาพาอนิเมะทุกตัวละครนะครับผมมาระยำกันใน map นี้นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่ง map นี้นะครับก็จะเกี่ยวกับ PVP นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วผมก็เป็นแค่เดกูนะครับโอ้ยอีเชี่ยนี่อะไรเนี่ย ต่อยดิเอ้า <laughs> ทำไมมันเมาส์แบบนี้นะคุณพี่เอ้ยอย่าต่อยผมจีเอ้ย โอเคนะครับเราต้องจัดการพวกนั้นนะครับผมเนาะโอ้ยผมอยากได้มีปานบ้างอ่ะผมอยากมีปลานบ้างทุกคนครับไม่ใช่ปานนู่นนะปานที่มันตามตัวทุกคนครับ เนี่ยโอ้โห มีกระบวนท่าทางเยอะแยะมากมายนะครับผมเนาะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ช่วยผมด้วยมีแต่คนเล่นเก่งทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยตายแล้ว <laughs> กูจะกดเศร้าแทนแล้วเนี่ยโอ้ย มีคนหักกระดูกผมอ่ะ โอ้โหเสียงเพลงอลังการมากทุกคนครับ อลังการแบบสมชื่อมากตอนนี้นะครับผมเนาะ โจมตีกันแบบไม่รู้เรื่องอะไรแล้วครับตอนนี้ อะไรวะเนี่ยขอให้ผมโจมตีบ้างเถอะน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 ะไก่ให้ผมหน่อยสิ ได้ไหมเพื่อนเฮสนี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาไปกิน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  <laughs> อะไรวะเนี่ย มันโหดกันจังวะพวกเนี้ยโอ้ยเจ็บโว้ย โอ้ยใครทำกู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 เออเอาไปหนึ่งดอกเอาไปหนึ่งดอก เอาไปหนึ่งดอกโอ้ยโอ้ยจะเจ็บโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยอ่ะกดไม่ทันกด skill ไม่ทันกด skill ไม่ทันช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายแล้ว โอ้ยตายแล้วว่ะ โหเล่นยากอยู่นะทุกคนครับเอาจริง โอ้ยเจ็บ เจ็บโอ้ย แค้นนี้ต้องชำระแค้นนี้ต้องชำระ ต่อยมันเลยต่อยมันเลยต่อยจีมันลูก ตบตัวมันตบตัวมันคิโมจิเอื้อแอะ โอ้ย นี่กูเล่นเลยอยู่เนี่ยเอาจริงมานะคุณพี่มามาคุณพี่มาคุณพี่มาโอ้ยเจ็บเจ็บอีดอกเจ็บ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 แค่นี้ต้องชำระแค่นี้ต้องชำระแค่นี้ต้องชำระชำระด้วยเลือด เอาไปโอ้ยเจ็บ ไม่พอไม่ใจ ไม่ใจเลย โอ้ย ทำไมเกมนี้มันเล่นยากจังวะทุกคนครับถามจริงเล่นยากมากสำหรับผมอะ นิวบี้ไม่รับไม่ได้อ้าว อ้าวสีแดงชนะทุกคนครับ อะไรวะเนี่ย สีแดงชนะได้ไงอ่ะสีแดงโกงหรือเปล่า สีแดงโกงแน่ๆทุกคนครับเชื่อผมสิฟังผมด้วยสีแดงต้องโกงแน่ๆทุกคนครับ ดูสิแล้วผมได้เงินมาแค่นี้แล้วยังเป็นนิวบี้อยู่เลยตอนเนี้ย สงสารผมบ้างเถอะ เอาเป็น3ทีมเหมือนเดิมเลยไหมอยากเล่นเป็น3ทีมแล้วก็เอาแบบนี้ เนี่ยเล่น3ทีมเหมือนเดิมมันดีสุดแล้ว ตายก่อนนะครับผมเนาะ คือยังไม่ทำอะไรอ่ะตายก่อนเลยอันดับแรกนะครับผมเนาะ โหมีด่านใหม่นะครับผมเนาะดูสิ มาครั้งนี้เราต้องชนะให้ได้นะครับสีแดงนะครับผมเนาะครั้งนี้เราเป็นสีแดงเนี่ยคุณพี่ มาทีมสีแดงสู้ๆฆ่าสีเขียวสีฟ้าให้ได้ตอนเนี้ย เดี๋ยวนะต้องกด skill ต้องกด skill เดี๋ยวยอไอยอยออ้าโดนฟันคุณพี่ฟันเจ็บจังเลยอย่าทำคุณพี่อย่าโอ้เจ็บอีเหี้ยเอ้ย โอ้ยกดใช้ skill เลยตอนเนี้ยตายให้หมดตายให้หมดตายให้หมดต่อยต่อยต่อยเตะตีต่อยเตะตูบตูบตูบโอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไหนไหนไหนผมขอมาเคลียร์หน่อยนะครับผมมาเคลียร์สันติครับสันติครับสันติครับยกเลิกครับยุบสภาครับยุบสภา ยุบสภาเราห้ามตบตีกันเราห้ามตบตีกันอย่าแย่งที่โพเดียมผมนะครับอย่าแย่งโพเดียมผมออกไปออกไปอย่าแย่งโพเดียมผมออกไปออกไป จะตายแล้วเนี่ยกูใช้ skill ไม่ค่อยได้ด้วยโอ้ยใช้ skill ไม่เป็นนะกด2กด3กด4เนี่ยตอนนี้คุณพี่โอ้โหต่อยกันมันมากเอือ ทุกคนสงสารผมบ้างเหอะขอร้อง ทุกคนช่วยผมหน่อยผมสงสารผมบ้าง ผมไม่รอดมา3-4 รอบแล้วเอาจริงตอนเนี้ย เอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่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 มาครั้งนี้ผมต้องชนะให้ได้ทุกคนครับตั้งเนี้ยครั้งนี้สีแดงต้องชนะเว้ยครั้งนี้สีแดงต้องชนะอ้าวเอาไปหนีไปหมดนั้นอ๋อมาดิ ตายไหมไม่ตาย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 โอ้ยเจ็บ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 หอยสังเจ็บหอยสัง เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ทุกคนครับแม่งเล่นใหญ่มากเลยอะ ตายเลยทุกคน อะไรวะ เฮ้ย นี่ผมตายกี่รอบแล้วทุกคนครับ โอ้ผมคิวไปแค่คนเดียวเองอะตายไปตั้ง4 รอบแล้วจริง <laughs> น่าเกลียดมากอะคิวไปแค่คนเดียวเองอะ โอ้ยไม่ทันแล้วมีแต่คน มานี่อะ สงสารผมเพอผมเป็น newbie น่ารักนะ ผมเป็น newbie น่ารักนะทุกคน อย่าทำผมเลยขอร้อง โอ้โหเสียงเพลง ก็ผมกล้ามากคุณพี่อย่านะเสียงเพลงอย่ามานะขอร้องโอ้ย อะไรอะพวกนี้โจมตีกันแรงชิบหายเลยอะ โอ้ยกูเจ็บโอ้ย อย่าโจมตีกูแรงได้ไหมกูเจ็บคุณพี่ โอ้ยเจ็บเจ็บจังเลยคุณพี่เจ็บเจ็บ เอาใหม่ครั้งนี้เราต้องชนะให้ได้ครั้งนี้เราต้องคิวสักคนหนึ่งให้ได้ก่อนตอนเนี้ย โอ้ยไม่มาว่ะ ตายให้หมดตายให้หมด โอ้ยโอ้ยโดนโจมตีโดนโจมตีโอ้ยจะโดนหักคอไหมเนี่ยเอ้ยอย่ามาหาอย่ามาหาทำอย่าอ้าว โอ้ยทุกคนครับผมเริ่มรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยกับแบบนี้แล้วอะ ผมก็เล่นไม่เป็นนะโดนคนอื่นเขาบูลลี่รังแกผมมา อะไรอ่ะอุ้ยเราได้ใช้ท่าทางแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยเราใช้นี่ได้แล้วใช้ skill นี่ได้แล้วนี่เดี๋ยวนะเปิด ulti ก่อนเปิดได้ไหมเปิดได้แล้วนี่ไง เปิดได้แล้วมา คราวนี้เราต้องเก่งกว่าเดิมเว้ยทุกคนครับ <laughs> เราต้องเก่งกว่าเดิมเราต้องชนะให้ได้มาเด้มา มามามาครั้งนี้ต้องมาแล้วครั้งนี้ต้องมาแล้วครั้งนี้ต้องมาครั้งนี้ต้องมา smash คิส smash อ้าว <laughs> ฆ่าไปได้กี่คนอะ2 คนเหรอ คนเดียวอีกแล้วว่ะผมฆ่าไปแค่คนเดียวอีกแล้ว เพิ่มมาจากแต้มเมื่อกี้แค่คนหนึ่งนะครับผมเนาะ รู้สึกดีใจมากนะครับผมที่ผมฆ่าได้แค่คนหนึ่งนะครับผมเนาะก็กลายเป็น2นะครับตอนนี้ <laughs> ควรจะดีใจไหมเนี่ยจริง โอ้เจ็บ เจ็บไม่ไหวแล้ว โอ้เจ็บเจ็บ โอ้เขามีท่าโคตรเท่เลยอะคุณพี่ โอ้ตายแล้วตบตีกูตบตีกูจากแบบไม่นี่เลย ไม่นี่เลยไม่นี่เลยไม่นี่เลย โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วคุณพี่ ตายไม่ได้จะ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 ตายไม่ได้เออจะตายไม่ได้ จะตายไม่ได้นะ จะตายไม่ได้นะ เออ แตกหนึ่งไหมแตกหนึ่งไหมไม่มีคนไม่แย่งผมแล้ว เออ แตกแล้ว โอ้ย ผมว่าผมเหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยวะทุกคนครับ อ่ะ จบแล้วใช่ไหม3 2 1ปุ๊บเขาให้หมดเวลานะครับผมเนาะ สีแดงชนะ สีแดงชนะ เอ้า เดี๋ยว เย่ชนะสิครับ เย่ผมชนะแล้ว <laughs> เย่ผมชนะสักทีนะครับ ขอบคุณครับ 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 อ่ะ ผมว่าเอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ อะไรอ่ะ เฮ้ เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ แป๊บนึง อย่าเพิ่ง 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 อะไรอ่ะ เมื่อกี้สกีเหรอ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนนะคะว่าอะไรเอ่ย สกีเหรอเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย อ๋อ เราสามารถสุ่มกล่องได้เพื่อมี skin นะครับผมเนาะ อันนี้เป็นสุ่มใช่ไหม ถ้าเรากด character มันจะให้เลือก skin ไหมอ่ะ เนี่ยให้เลือกได้ select skin นี่ไงผมมี skin นี้ด้วยอ่ะอุ้ยโคตรหล่อเท่อ่ะ เฮ้ยเด็กกูหล่อเท่ทุกคนครับ พอมี skin นี้เด็กกูหล่อเท่เลยทุกคนครับ Oh my god เป็นชุดคริสต์มาสนะครับผมผสมอะไรแปลกๆไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเนาะ เหมือนชุดโจรสลัดเลยอะทุกคนครับ เออ มองแปลกๆเนาะเหมือนชุดโจรสลัดเลยเนาะ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะใครชอบก็อย่าลืมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
響いてるのは君と僕のキス。二人分け合った傷を抱いて君のもとへ届くから。